สวัสดีค่ะมิวกี้นะคะคุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่าค่ะก่อนอื่นนะคะมิวกี้ต้องขอขอบคุณพี่สามากๆนะคะเจ้าของแบรนด์ Reverzé ค่ะที่เลือกให้มิวกี้นะคะเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่ามิวกี้เนี่ยยอมรับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกนะคะที่เป็นพรีเซนเตอร์เพราะปกติแล้วเนี่ยจะไม่รับพรีเซนเตอร์เลยนะคะเพราะว่ามิวกี้รู้สึกว่าการที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะมันเป็นงานที่ใหญ่มากๆนะคะฉะนั้นเนี่ยเราตรวจสอบกันอย่างเคร่งครัดมากว่าทางแบรนด์เนี่ยปลอดภัยไหมแล้วก็ทำทุกอย่างถูกต้องหรือเปล่านะคะ เราจะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มีใบรับรองเยอะที่สุดตั้งแต่สืบประวัติมาค่ะตั้งแต่ได้ทาน Reverzé เนี่ยมิวกี้มีความรู้สึกว่าชอบมากนะคะถึงผลลัพธ์ที่ได้ทานไปก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกรับเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ คือตอนนั้นมีความตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วก็มาได้ศึกษาถึงได้รู้ว่าแคปซูลของเขานะคะเป็นนวัตกรรม DuoCap ค่ะจากประเทศเยอรมันค่ะ คือทานไปวัน2วันแรกก็คือระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของภูมิแพ้เพราะว่ามิวกี้เนี่ยเป็นภูมิแพ้แบบหนักมากทุกคนน่าจะรู้นะคะรวมถึงผิวพรรณต่างๆที่ดีขึ้นค่ะและที่สำคัญเนี่ยหุ่นแบบ ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็เป๊ะ สุดท้ายนะคะในฐานะพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ Reverzé นะคะมิวกี้ก็อยากแนะนำเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องขับถ่ายนะคะมิวกี้รับรองเลยค่ะว่าหลังจากที่เพื่อนๆได้ลองทาน Reverzé แล้วนะคะก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ปังนะคะแบบมิวกี้แน่นอนค่ะ